เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ขัดแย้งกับทักษิณอย่างนู้นอย่างนี้แต่เราพูดเราเตือนไปในทางที่ดี วันหนึ่งถ้าเอาตามความคิดเห็นที่ท่านนายกทักษิณบอกว่าเฮ้ยเรื่องหมูหมูทำประชามติก่อน24 ล้านหมูหมูผ่านกันเลยมันไม่หมูอย่างนั้นเห็นไหมล่ะ ถ้ามันเข้าไปปุ๊บเนี่ยไอ้พวกนู้นนั่งยิ้มเลยมึงทำประชามติมึงทำประชามตินะเพราะอะไรน้องหญิง ประชามติมันทำเรื่องไม่ใช่เรื่องการเมือง
อืมแล้ว
เข้าใจไหม
ก็จะขัดรัฐธรรมนูญ
มันจะขัดรัฐธรรมนูญรัฐบาลนี้โละทันทีไง
อืม
นี่ไงเพราะจตุพรก็คิดแล้วว่าเคืองกันตรงไหนไม่ใช่เตือนกันอย่างรู้นายกทักษิณต้องถอยร่นท่านก็ทราบ
ค่ะ
ใช่เว้ย นี่คือการเตือนโดยเป็นนัยยะที่ถูกต้อง
อืม
บอกกันแต่ตอนนั้นท่านนายกทักษิณก็ไปว่าบวกฝ่ายกฎหมายริ้วล้อโอ้โหใช่ครับพี่ดีกับผมเหมาะสมกับท่านอย่างเงี้ย ต้องเดินหน้า ประชามติ ความคิดของเองไม่ถูกไม่ใช่เห็นไหมล่ะพอหลังจากนั้นถอยรถมา3 นาทีเฮ้ยไปดูข้อกฎหมายการประชามติมันต้อง1 2 3 4 5เป็นอย่างนี้น้องหญิงถูกไหม
ทำอยู่แล้วในมาตรา 291 ถ้าโหวตวาระสามผ่านก็คือหลังจากที่สสรได้มีการร่างขึ้นก็จะไปถามประชาชนนั่นก็คือการทำประชามติ
ครับ ไอ้นั่นขบวนไอ้นี่ทำได้ไหม
ต้องหลังจากแก้มาตรา 291 ก่อน
แก้ตรงนี้แหละก่อนนั่นแหละไม่งั้นไม่เข้าทางใครละทีนี้เดือดร้อน พวกคุณไงที่นั่งหน้าสลอน35ท่านไง
อืม
สภาก็ถูกปลดหมดไง
ค่ะ
ช่องว่างทันทีไหมช่องว่างทันทีเผลอๆติดคุกก็นะ
อืม แต่ว่าตอนนี้ในมาตรา 68 เองก็สุ่มเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะคะ312สสสว
ก็นี่ไงเขาถึงตั้งไอ้รูนเข้ามาไงน้องหญิงผมถึงบอกไงไอ้รูนมันรับแบกรับนี่ได้เพราะไอ้รูนอย่ามาคิดแต่เรื่องที่มันแบกรับจะปลดจะตั้งอะไรต่างๆสอบพวกสสสว312ท่านเนี่ยนะ
ค่ะ
ให้พ้นจากวงจรแล้วก็เหมือนติดคุก15 ปีประมาณนั้นนะก็มันทำได้แม้กระทั่งมันไอ้รูนเนี่ยมันคราวหน้าด้วยกันนะผมที่นี่ถามดูพลตำรวจตรีเสวกปิดสินชัยเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งนั้น
ค่ะ
อะโธมึงว่าจับนมหมอนวดอยู่มันนวดแผนโบราณนะน้องหญิงนะมันหื่นกามไอ้พวกบ้าหัวล้านเนี่ย ไม่จะไม่รู้เหรอน้องหญิงมันทำได้ทั้งนั้น
อืม
มันรับใบเขียวใบสั่งมาเรียบร้อยใช่ไหมผมถึงบอกไงว่าสันมึงไม่น่าจะออกคนเดียวมึงน่าจะยกขยงออกไปเลย อะโธ มันต้องแสดงอย่างนั้น
ค่ะ
ไอ้พวกเราก็กลัวจังถอยล่นตูดกูดกูดกูดไอ้บ้าใจเย็นหน่อย
โอ้โหพี่หมูแต่ว่าการเปิดตัวของแต่ละองค์กรที่ทำอยู่ณขณะนี้ก็ชัดเจนนะคะอย่างกรณีความผิดเรื่อง East Water ย้อนกลับไปเลย
ย้อนกัน
ทุกคนคิดว่ายังไงก็ตาม น่าจะโดนแน่ๆท้ายที่สุดก็ไม่โดน
แน่ๆ ก็มันชี้ให้เห็นไง ก็เห็นชัดๆคดีของหมอเลียบ10 ปีมาแล้วนะน้องหญิง
ค่ะ
ปปช.สย้อนหลังอ่ะนี่เป็นเรื่องเป็นราวที่จะขึ้นศาลแต่คนที่รับกรรมตอนนี้ไปแล้วเนี่ยคือ คนปัจจุบันที่เป็นปลัดกระทรวง ICT อยู่นี่ไง
อ๋อ
ชยันไงคนนี้
ยังไงคะพี่หมู
ก็ตอนนั้นก็เป็นเด็กถือเอกสาร49พูดง่ายๆนั่งประชุมกันอย่างเงี้ยกลายเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงสมรู้ร่วมคิดกับทางการเมืองปปช.สอย ใช่ไหมนี่ดีที่ไอ้วัชระเพชรทองด่าทอก็ในพิจารณางบประมาณเมื่อ2 วันที่แล้วอ่ะ
ค่ะค่ะ
มันชั่วได้ขนาดนั้นนะพวกนี้ก็เขายังไม่สิ้นสุดวาระสมาชิกการเป็นข้าราชการคำสั่งปปช.ยังมาไม่ถึงอนุกรรมการคพของกระทรวงยังไม่ได้บอกว่าให้ยุติการทำงานเมื่อไหร่ไอ้นี่ก็ไปแขวกกันแล้ว
อืมอืม
มันชั่วได้ขนาดนั้นไอ้บ้า
หรือรู้สัญญาณก่อน
มึง เอ๊ะ
รู้สัญญาณก่อนหรือว่าต้องการที่จะไม่ให้มีส่วนร่วม
ไม่วันนั้นปปช.
อ๋อรู้เรื่องนั้นเลย
ก็แถลงเรื่องหมอเลียบไง
ค่ะ
คือทุกคนที่อยู่ข้างกายทักษิณนี่นะไม่ว่าจะเป็นหมอเลียบหมอไม่เลียบหมออะไรก็แล้วแต่นะยกเว้นไอ้หมอตุนตอนควายนี่แหละใช่ไหมรับรองถูกสอยหมด
ค่ะ
นี่ไอ้รูนมันมานั่งเพื่อรับภารกิจใหญ่ไง
อืม
ภารกิจใหญ่ไงที่ไอ้หน้าเล็บขบอย่างวสันต์มันทำไม่ได้เต็มที่ไง
แล้วจะสอยอภิสิทธิ์ไหมคะ
มันไม่สอย <laughs> เรื่องอะไรไปสอยจะไปสอยอย่างอื่นเพราะอภิสิทธิ์มันจะให้พลเอกเปรมสอยอย่างเดียวไงอย่างนี้ไงน้องหญิงเหมือนกับพวกไอ้อี้ไอ้เอ้ยมาทำเป็นลีลา
อืมกกต
ใช่ไหมกกตลีลาไอ้บ้า
ท้ายที่สุดก็รับไปก่อน
หม่อมเอ๋อหม่อมเอ๋อทั้งนั้นนี่ผมพูดขาดคำที่ไหนล่ะใช่ไหมไอ้อี้ก็ไม่โดนสอยเพราะมันให้เข้าบ้านพลเอกเปรมไปถูกสอยกันอยู่ในบ้านน่ะใช่ไหมก็อย่างนี้ทั้งอภิสิทธิ์ทั้งไอ้อี้เนี่ยใช่ไหมพวกนี้มีหน้าที่อย่างเดียวคือล้างก้นให้ขาวๆไว้
อืม
เท่านั้นแหละไม่รู้จะพูดยังไงพี่น้องที่เคารพครับมันไปให้พลเอกเปรมดีท็อกอยู่อ่ะ ไอ้บ้าทะลึ่งไอ้พวกนี้ แล้วพวกเราก็โอ้โหยังหลงไหลอิ่มหมีพี่มันได้ปลื้มกันอยู่ สบายและนายกกันเป็น กลาโหมคุมทหารนะคุมมึงนี่มึงอย่าทะลึ่งอย่างนั้นไม่มี ผมเนี่ย เห็นบรรยากาศอย่างนี้ทำไมผมไม่ทราบ
ค่ะ
ใช่ไหมกินข้าวนายทหารขุนศึกมาเท่าไหร่ วันดีคือดีมันช่วยผมอย่างเดียวเฮ้ยหมูออกจากตรงนั้นมาเสียเขาจะไปอุ้มมึงละก็ได้เท่านั้น
อืม
ใช่ไหมแต่วันที่มันเคลื่อนพลมันไม่ได้บอกนะ
ค่ะ
มันไม่เคยบอกนะน้องหญิงนะ ใช่ไหมแต่มันเสร็จปุ๊บเฮ้ยหมูมึงออกไปตรงนั้นนะไปตรงนี้เอาลูกเมียไปไว้ที่นั่นนะเขาจะไปค้นบ้านมึงละ
อืม
ก็เป็นอย่างนั้นไง
ค่ะ
นี่เขาช่วยมากแล้วเอานายกครับเตรียมเดินทางแพ็คกระเป๋าไปต่างประเทศเถอะลี้ภัยมันก็คงพูดแค่นั้นนายกทักษิณครับท่านอย่าเพิ่งกลับไปตอนนี้เลยครับตอนนี้เห็นไหมนายกทักษิณปลดบิ๊กบังกลางอากาศยังปลดไม่ได้เลยนะ
อืม
ก็เป็นอย่างนี้ไงนั่น300กว่าเสียงนะน้องหญิงนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามายุแยงตะแคงรั่วอะไรหรอกแต่พูดเพื่อให้ระวังตน
อืม
อย่ายืนอยู่บนความประมาทเหมือนที่พระพุทธเจ้าบอกไอ้คนที่มันมีจริยธรรมดีสูงส่งเอาเมียเพื่อนมันยังไม่ถูกสอยเลยอ่ะ
ค่ะ
เอาอย่างนั้นเนี่ยน้องหญิงดูดินี่โดนสอยหมด
อืม อืม
มันจะสอยได้ไงแต่คนในพวกนี้ล้างก้นขาวๆสะอาดสะอ้านเห็นไหม ไปเข้าบ้านพลเอกเปรมโดนสอยแต่ก็ทุกอย่างคดีเรียบร้อยหมด
ค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นนะน้องหญิง
ในทางการเมือง
ชีวิตมันบัดซบไง
ค่ะ มองทุกอย่างตอนนี้ดูเหมือนจะนิ่งแต่ว่าภาคประชาชนมองจากการวิเคราะห์ของพี่หมูหรือว่าของคุณจตุพรอาจจะมองว่าเอ๊ะมันวิเคราะห์ต่างกันมาก
ครับ ครับ
โอกาสความเป็นไปได้มันจะเป็นแบบไหนยังไงลูกของการจะออกมาที่จะเล่นงานกับรัฐบาล
คือมันก็ใช้วิธีผมบอกองค์กรอิสระเนี่ยนะน้องหญิงองค์กรอิสระนี่มันอิสระจริงๆมันอิสระจากความดี <laughs> มันเหลือแต่ความชั่วมันคิดชั่วมันเอาได้ทั้งนั้นเห็นไหมกลุ่มทุนเนี่ยมันรู้ถ้าให้เงินไอ้ชัยวัฒน์มาน่ะไอ้นี่ก็พาไปนอนเล่นกิน อยู่ที่โรงแรมรัตนโกสินทร์ไอ้ชัยวัฒน์เนี่ยนะก็ปล่อยพวกลูกน้องทะเลาะกันเองทุบตีชกต่อยว่าเป็นความมาอยู่เห็นไหม
เลิก ค่ะ ค่ะ
เงินไม่ลงตัวค่าจ้างและไม่ได้กลับ
อืม
ก็ไม่ได้
อืม
ใช่ไหมไอ้บ้ามันเป็นอย่างนี้นะวันนี้เห็นไหมไอ้หน้ากากเหลืองหน้ากากขาวอดีตผบ.รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดใครต่อใครมันก็ออกมาด่าเขาบอกกูจะรบกับมึงเลยนะ
อืม
อย่าลืมอย่าไปคิดนะนู่นจากจังหวัดนู้นจังหวัดนี้จังหวัดตรังจังหวัดนครจังหวัด ขาถวมขึ้นมาเพื่อที่จะมาล้อมรัฐสภาอยู่นะ
อืม
เขาคิดไว้ขนาดนั้นอย่าไปคิดว่าเขาไม่มีสตังค์นะ
ค่ะ
อาโธพวกคุณคิดอย่าคิดแบบตื้นๆผมนึงบอกไงเปรมติณสูลานนท์น่ะ อย่าไปเชื่อแก เชื่อได้ที่ไหนผมรบแกมาตั้งแต่ปี 23จนเวลานี้แกยังไม่ตายผมขอให้แกไปตายแกยังไม่ไปเลยอ่ะแกไม่เชื่อ ใช่ไหม จะเอาอะไรอีกอ่ะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งหลักให้ดีอย่ายืนอยู่บนความประมาท
อืม
ใจนี่มันต้องถึงหน่อย
ค่ะโหวตวาระสามเลย
ก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละนี่โหวตมันไปเลยว่ากันไปได้เสียเพราะยังไงมันก็ต้องสู้กันอย่างนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วมันสู้โหมดลบเพราะนั้นในคนที่ดิวล้อบริวารแวดล้อมผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนะผมนึงบอกหลายคนไงเฮ้ยคุณอยู่อย่างนี้อยู่ไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยใช่ไหมรัฐมนตรีหน้าใหม่หน้าเก่าหรือคนอะไรต่างๆนี่ที่ประจบประแจใช่ครับพี่ดีกับผมเหมาะสมกับท่านมันบอกว่าโอ้โหเนี่ยผู้ใหญ่เขาบอกเขาน้อยใจพี่ตู่พี่หมูพี่เต้นเขาอยู่นะอะไรต่างๆน้อยใจบ้างเหรอวะเพราะพูดกันไม่เคยฟัง
ค่ะ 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 ทัน
อย่าคิดว่าไม่รู้นะเว้ยเฮ้ยรู้กันทั้งนั้นแหละแต่ขอให้บอกฟังกันหน่อยที่พูดนี่พูดด้วยความรัก พูดเพราะว่าต้องการจะให้พวกคุณนี่บริหารประเทศไปอย่างยั่งยืนและยาวนาน
อืม
ใช่ไหมเดี๋ยวมันเอาเรื่องข้าวมาเดี๋ยวมันเอาเรื่องนู่นมาเดี๋ยวมันเอาเรื่องรถไฟมาเรื่องเงินมาเรื่องนี้อีกเยอะ
อืม
นี่ รัฐมนตรีต่างๆที่ขึ้นเข้าคิวพปช.อีกเยอะ
อ่า
อีกหลายคนและคุณจะอยู่กันยังไงมันจะเข้าโหมดกันหมดแล้วไงนี่ไงผมถึงบอกองค์กรอิสระ
ค่ะ
ที่มันอิสระจากความดีมันเหลือแต่ความชั่วต่อไปมันก็จะเอาอีกกำมะลามาบ้างหญิงเป็ดหญิงแมวอะไรต่างๆมันเข้ามาหาสม คุณตั้งไม่ทันนะ
อืม
ผมถึงบอกไงอย่าไปเชื่อน้ำคำของคนที่อยู่ภาคฝ่ายทรราชเผด็จการ
โหวตตอนนี้ก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่าวาระที่3แต่พี่หมูบอกว่าปลดปล่อยประชาชนก่อนอันนี้คือข้อเสนอและความคิดเห็นนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการปิดฉากเผด็จการเปิดม่านประชาธิปไตยแล้วค่ะขอบคุณพี่หมูค่ะ กลับมาพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้พี่หมูพรศักดิ์ศรีละมุนและหญิงอรุโณทัยศิริบุตรลาไปก่อนสวัสดีค่ะ